สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลิน show เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้พี่สองอยู่ที่วัดบางปิ้ง นะครับ เมื่อคืนสาวน้อยลำเพลิน show แสดงที่ พระประแดงอาเขตนะครับ หรือสามแยกพระประแดงนะครับ ก็เลิกตีหนึ่งนะครับ เสร็จแผนกก็เก็บของนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับนี่ครับ รถพระนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดบางปิ้ง แต่ไม่แน่ใจว่า จะ เล่นที่ไหนนะครับ ถ้าจะเป็นข้าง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 วัดนะครับ เป็นศาลเจ้านะครับ เป็นศาลเจ้านะครับ เป็นศาลเจ้า อยู่ ทางด้านหลังของวัดนะครับ แต่ว่าที่มัน น่าจะแคบ ไม่รู้ยังไง กำลัง รอต้องรอสายๆแป๊บหนึ่งครับเนี่ยครับ มากันหมดแล้วนะครับ รถบัสสามคันนะครับ รถ ประดับ ลำโพง นี่ครับ ปกติเขาจะเล่นถ้าเล่นในวัดก็เล่นตรงนี้แหละครับ ที่ยืนอยู่เนี่ยครับ เวทีหันไปทางด้านนู้นนะครับ แต่นี่คงไม่ได้เล่นในวัดครับ เพราะว่า มันเป็นงานที่อยู่ข้างวัดนะครับ งานนอกวัด ตอนนี้มาจอดอยู่ อันนี้รถลำโพงนะครับ ลำโพงสองคันแล้ว นะครับ นี่ครับ คนก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อนนอนหลับ อาทิตย์ นะครับ พักผ่อนนอนหลับ <coughs> มันก็ น้องๆก็หลับกันเนี่ยครับ หมดนะครับ ให้ดูนะครับโอ้โหรถ เละเทะเลยครับ เละเทะเลยรถ ไปดู สถานที่นะครับ ที่ทุกที อันนี้มันเป็นงาน นอกวัด เนาะ กำลังดูอยู่ งานก็ดูแล้วมาดูแล้วล่ะ โอ้โห หกล้อหกล้อเข้ายังลำบากเลย มันสุดไหมเนี่ยรถลำโพงจะเข้าได้เหรอ มาถมมาแล้วเนี่ย ไม่รู้เอาไง นั่ง โอ้โห สองคันนี้เขาบุกมาแล้วนะครับ นี่ครับ รถเวทีเข้ามาแล้วสองคันเข้ามาแล้ว นี่ครับ ได้แล้วครับที่ ได้สถานที่แล้ว ตอนนี้กำลังเคลียร์ เคลียร์ วงเนี้ย คือต้องออกนะครับเพราะว่ามันไม่พอนะครับไม่พอกันลง ได้สถานที่แล้ว น่าจะด้านนี้ครับเคลียร์รถออกให้หมด นะครับ น่าจะด้านนี้ ด้านหลังนะครับ เป็นกำลังใจครับ ทีมงานก็ ลุยแต่เช้าเลย นะครับ ทีมงานตั้งเวทีก็จะลุยแต่เช้าเลยครับ จะเป็นด้านนี้ครับหันหน้าหันหัน กับหลังหันนะครับ ทางที่เดินไป ครับผมถ่ายให้ดูกว้างๆไป เนี่ยครับ นี่แหละเขียวๆนี่แหละครับที่ตั้งข้างหลังเวทีครับ เตรียม มีดมาตัดหญ้าได้เลย เขียวนี่แหละ ข้างหลังเวที เวทีตั้งตั้งด้านนี้นะครับแล้วหันไป ตั้งด้านนี้ครับเนี่ยหันไปอย่างนี้ครับ เปิดไปข้างหน้า นะครับอาจจะไปอันนู้นก็น่าจะไปรื้อสังกะสีออกเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือว่าทางอันเนี้ยก็ เขากำลังย้ายให้นะครับกำลังรื้อเก็บของย้ายให้ครับเพราะว่า เอ่อมัน ขวางนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับทีมงานก็มาถึงปุ๊บเดี๋ยวลุยเลยครับแต่เช้าเลย เนี่ยครับมารอแล้วครับ ทีมคอนวอยตั้งเวทีรอแล้วนะครับ นี่ครับ รอแล้ว นี่ ที่ตั้งนะครับ ที่วัดบางปิ้งอยู่นี่ครับที่เราจอดรถกันเมื่อกี้นะครับที่เดินมาอยู่ข้างในนี่ครับ อ่านี่คือวัดบางปิ้งปกติจะตั้งเวทีหันหน้าไปทางนู้นนะครับ อันนั้นเป็นเป็นงานวัดนะครับอันนี้มันไม่ใช่งานวัดนี่มันงานของศาลเจ้านะครับเป็นงานคนละ คนละอันนี้กันนะครับคนละส่วนกัน ไม่ใช้พื้นที่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไปจอดรถอยู่ในวัดนะครับที่มาถึงแล้วก็จอดรถนอนอยู่ในวัดกัน เพราะวัดมันเป็นลานปูนอย่างดีเลย แต่เนี้ยเป็นลานดินนะครับแต่ดินดินดินแข็งนะ เป็นดินลูกรังแข็งเขาถมถมนานแล้ว แต่ตรงทางเข้านะมันดินมันนิ่มหน่อย แต่รถลำโพงนี่แหละจะเข้าไม่ยากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่องพี่สอง JO วัน Official ครับ เดี๋ยววันนี้มีอัปเดตให้ชมกันทั้งวันครับสวัสดีครับ